เบ้สามไข่
เบ้สามไข่เบ้
สวัสดีค่ะ
มีสองไข่
ปูม้ากุ้งสดพลอย
สามไข่นี่จะต้องมีนี่รองพื้นทุกครั้งไปนะครับเป็นมะม่วง แต่ไม่ยักมีข้าวโพดนะมีมะม่วงนะหนึ่งไข่ น้องเบ้ก็ชอบนะเกี่ยวกับไข่อะไรพวกนี้ครับสันทัดนะ สองไข่
เอาลืม
สามไข่นี่ครับ สามไข่เรียบร้อย แถมหน่อยแถมหน่อยเออนี่นี่นี่ใจปั้มจริงเลย
ลงมา
สามไข่เรียบร้อย
ใจดีเนาะ
อันนี้
น็อตสิบเก้ายำหอยนางรม
ปูม้าครับ ปูม้า
มาได้เผ็ดรสจัด
อ่ะ
หอยนางรม
โมเสิร์ฟได้สิบแปด
น้องโมเสิร์ฟได้น้องโม
หอยนางรมหอยแครง
ผมพยายามจะเรียกชื่อทุกคนนะเพื่อให้ทุกคนได้คุ้นเคยนะครับ น้องโมน้องนี่ชื่ออะไรน้อง
พลอยค่ะ
น้องพลอยนะฮะเพื่อนๆก็จำ
ตี้เอาเสิร์ฟมา
จำชื่อกันเองนะฮะผมบางทีก็จำไม่ค่อยได้ชื่อนะ
หอยแครงพลอย
น้องพลอย
สวัสดีค่ะ
ลูกค้ากำลังหลั่งไหลมานะฮะจากทั่วทุกสารทิศนะ
ไปแชร์ ไปไปถึงไหนกันเลย แม็กหมด
นี่ครับทีมงานส่วนหน้าครับ front
อ่ะฝากแม็กด้วยนะเจ๊บาท
front desk นะฮะ
ทานนี่ใช่ไหม
สิบ สิบคนได้นะฮะ
โม ทานนี่สองเมนูเนาะ
ยี่สิบห้านี่หรือเออทางนี้
ดูก่อนนี่อ่านในบินเขาไม่มี
ข้าวเปล่าหนึ่ง
อันนี้ใช่ไหม อีกาเลย
ปูมากุ้งสดแล้วก็อะไรเบ้หมดใช่ปะ
จบ
ยำผักกูดกุ้งลวกยำวุ้นเส้นแจม
ผักกูดกุ้งลวกยำวุ้นเส้น
สวัสดีค่ะ
ผักกูดกุ้งลวกยำวุ้นเส้น
ข้าวสวยสองจาน
ฮะ เมนูตอนนี้มีสองนะคะ เมนูก็เหมือนเมนูลูกค้ากลับไปเดียวก็
สามไข่มาม่าไม่เผ็ด
พอให้เร็วกว่านี้พอ
<laughs>
ตอนไปแล้ว เส้นเท่าไหร่ประมาณ
มาม่า
ยี่สิบเสิร์ฟได้ข้าวสวยสอง
ยำผักกูดใส่ถุง
เอาอะไรคะ
ยำผักกูดใส่ถุงในยี่สิบเอ็ดใครรับบินมา ผักกูดอะไรคะไม่ถามลูกค้า
ผักกูดเปล่า
สวัสดีค่ะ
สิบแปดข้าวสวยหนึ่ง
สามไข่ยำ
ๆสามไข่อีกแล้ว
เขาไม่ได้เขียนนะ น้องพรบอกว่าไงผักกูดอะไร
น้องเขียนถุงยี่สิบเอ็ดไปแล้ว ยำมาม่ามาไง
อ่าใส่ปลาร้า ยี่สิบสาม วันนี้ตามเขาเราตามนี้ อันนี้ลูกค้ารอเอากลับบ้านนะ
สวัสดีค่ะ ทางนี้จะกลับบ้านดีคะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ จดเมนูที่โต๊ะได้เลยนะคะ ผักกูดหมูกุ้ง บินยี่สิบเอ็ดอ่ะ เขียนผักกูดหมูกุ้งมางานที่กลับบ้านอ่ะ ยำไม่ไวผักกูดหอยลมแล้วก็ข้าวสวยหนึ่งบินต่อไปยี่สิบสอง
บินก็ทยอยมาเรื่อยๆนะฮะ
ยังไววะ
อ่าอันนี้หมูกุ้งกลับบ้าน
มาเสิร์ฟได้ยี่สิบเอ็ด
นี่ใช่ไหม เนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยตอนเนี้ย
ผักกูดหอยลมแล้วก็ยำไม่ไว
เอาเจ้า
ข้าวสวยหนึ่ง
กลับบ้านเนาะ
สวัสดีค่ะ
นี่
ทานนี้หรือกลับบ้านดีคะ
ลูกค้าหลั่งไหลมาฮะ
เชิญนั่งได้เลยค่ะ
นะครับ เยอะแยะหมดเลยฮะ
ผักกูดหอยลมมา
ถ้าปวดหอยลม
สวัสดีค่ะ
เอามาใส่อีกตามนิดนึง
อ่ะ
อันนี้มันมาม่า
ไข่แมงดายำปูไข่ดอง
วาย
เขียนถุงยี่สิบสองสองอย่างไข่แมงดากับปูไข่ดอง
ค่ะ
เอามาใส่ดิ
ไข่แมงดากับปูไข่ดอง
อันนี้สองเสิร์ฟได้ครับ เสิร์ฟได้บอกด้วย ไปเลยยี่สิบสอง ขอโทษยัง สองสี่ห้าอย่างป่ะ
มันต้องเขียนยำหอยแครง
ได้เอาแต่ผักข้าวโพดอย่างเดียวเลยห้าอย่าง
ข้าวโพดขอข้าวโพด
ข้าวโพดห้าอย่าง
กระป๋องไข่เยี่ยวม้า ยำหอยนางรมยำจัดหนัก พ่อมีจัดหนักนะ มีจัดหนักนะ
จัดหนักจัดหนัก ยังไม่ยังไม่เจอปากบานเลยนะ
ยัง
ยังต้อง <clears throat> ทีมงานต้องโปรโมทด้วยนะปากบานนะ ปากบานนี่ยังมาเป็นถาดนะครับ มาทุกอย่างเลยเป็นถาดคุ้มนะฮะห้าร้อยครับ ถาดใหญ่มาก ใครชมคลิปก่อนๆได้เห็นนะ
ขาไม่ดีว่าเขาไม่ค่อยดีไปงานหนักว่าเขา
ผ่านมาไม่กี่คำตอนนั้นให้มูลไปรับมูล
ใหม่
ลูกค้าเหมือนนัดกันมา
ครับ
มาแล้วแบบทีเดียวเลยอะ พร้อมกันหมดเลย
ครับ
คิดตังค์ได้เลยนะ
ลูกค้าเหมือนนัดกันมาเห็นน้องน็อตบอกนะดูครับเดี๋ยวผมจะซูมกล้องให้ดูนะ
ขยับไปขยับไป
หนึ่งจุด
ยำจัดหนักยำไว
สองจุด สามจุดนะพอจอดรถปุ๊บก็ข้ามมานะแบบนี้นะ
ๆสวัสดีค่ะกลับบ้าน จัดหนักหนึ่งไวๆหนึ่ง
หนักหนักเขาถือใหญ่มา
แต่หนักเลยใช่ไหม
เจ็บ แผลลื่น
ถ้ามีจัดหนักแล้วยังมีเมนูจัดเบานะ <laughs> ลองคิดดิเมนูจัดเบาคืออะไร
ยี่สิบห้าเผ็ดไม่มากทานที่นี่
ไข่เยี่ยวม้า
ยำกุ้งผักกูด ไก่เค็มกุ้งสุกกุ้งดิบอ่ะ ยี่สิบห้าเนาะ ยี่สิบห้าค่ะ
นู่น อ๋อลืม ไข่เยี่ยวม้าสอง
เออยำกุ้งผักกูดเอาเป็นกุ้งสุกหรือกุ้งดิบคะ กุ้งลวกนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะจัดหนักขึ้นตังได้เลยยี่สิบสี่
หนักไม่ตก
อันเนี้ยคนไทย
อันนี้ยำไข่เค็มเด้
สามไข่ขอสามไข่ถุงนึงไม่พอ
สวัสดีค่ะ
หอยลง
สวัสดีครับ
ทานที่นี่ไม่ปลาร้าเผ็ดกลาง
โมกระถินหน่อย
ยำหอยแครงยำสามไข่ยำกั้งยำผักกูดแกะ
โอ้ยตายแล้วไฮโซ ยี่สิบสามค่ะ สองร้อยห้าสิบ
สามไข่หยิบผักให้แล้วนะ ก้อยหมูปิ้งค่ะพี่เบก
อายี่สิบสี่เสิร์ฟได้
ยี่ห้า
โอ้ยยี่ห้าพูดผิด หลง
ยำสามไข่ ที่ต้องไข่ ยำกั้ง
ยำกั้งนะฮะ ตัดสองท่อนนะฮะ
ที่มาหลังหนู ยำผัดเผ็ด เอาไปพลอย
เอาไก่
ยำวุ้นเส้นยำหอยหอยอะไรคะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดค่ะ จะโต จะโต ขายยี่สิบเจ็ดนาทีคือยำหอยเอาหอยอะไร
หอยแครง
หอยแครงใช่ไหม
ผมเองครับ
อ๋อโอเค มาได้จ้า
เปิดจ้า
ข้าวสวยสาม หอยแครง
เนี่ย คุณพ่อก็จะเป็นคนจัดของให้นะฮะ สำหรับพวกยำจัดหนักยำปากบานนะฮะเป็นของสดนะ
อ่าพอมีข้าวที่ให้กินเนาะ
อืม อีป่านะให้มันคิดเรื่องกับรับแขก ไม่งั้นเดี๋ยวมันได้ยินคุยมันคุยเก่งแล้วไปคุยกันเลย
เอาไปเก็บเสิร์ฟได้
ยำหอยแครงสุดๆไม่ล้า
ยำปูม้า หอยลม
ยำปูม้าปูหอยลม
ข้าวของยี่สิบเจ็ด ข้าวของยี่สิบเจ็ดจ้า
ข้าวยี่สิบเจ็ดสามจาน ยำปูม้าไม่พริก สามไข่พลอย สามไข่
โอ้อันนี้ไม่พริก
หอยนางรม
ไม่พริกนานๆเห็นทีนะฮะสีจะไม่แดงนะ ยำไม่พริก
ยำสามไข่
มาผักนะ
ทานที่นี่ไม่ปลาร้าเผ็ดกลาง ยำปูไข่
ไปเสิร์ฟได้
ยำปูไข่ผักกูด
ในยำสามไข่ใช่ไหม
ยี่สิบเจ็ดเขาเขียนข้ามสาม
ยำปูไข่
อะไรวะ ยำปูไข่อ่ะจะเอาเป็นผักกูด
แล้วลืมมา
มันแรงไม่น่าเข้ากันเลย
ก็มองโต๊ะที่มีสามคนไง
ป่าไม่มีแบงค์ห้าสิบ
ขอปูไข่ดองด้วยจ้า
เอาอยู่ดีๆปากกาก็ไม่ติด แต่ของเราเลย สามร้อยเจ็ดห้า
ยำปากบานสวัสดีค่ะ
ยี่สิบแปดเสิร์ฟได้สี่อย่าง ต้มเล้งไม่ใช่นะ
ขอบคุณนะคะ
หนูปลาหนูหนูทำแบบว่าหนูแก้เหรียญให้อาหน่อย
ต้มเล้งยำสามไข่
เหรียญอันเนี้ย
ยำปูม้ากุ้งสดผักกูด ยำปูม้ากุ้งสดผักกูด ปูม้ากุ้งสด
ปูม้ากุ้งสดผักกูด
แล้วก็มีกลับบ้านเลย ปลาเขียนถุงยี่สิบเก้าสองอย่าง
มีมีปากบานด้วยเหรอ
กลับบ้านมีปูม้ากุ้งสดกับยำกั้ง แล้วก็ปูม้ากุ้งสดอีกหนึ่งยำกั้งหนึ่ง
กลับบ้าน ใส่ผักธรรมดาป่ะพลอยเสิร์ฟได้พลอยยี่สิบเก้า
ร้อยเก้าไปป่า
ยี่แปด
แปด
บ้าน
แปด
บ้าน
โอ้
เพิ่มกลับบ้าน
ปวดหัว ปวดหัว
ผักกูดหนึ่งผักธรรมดาหนึ่ง
โอ้แป๊บเดียวคนมาเต็มครับเป็นร้อยฮะ
ไปได้ทีหลังพลอยผักกูดหนึ่งผักธรรมดาหนึ่ง
สามสิบปลาร้าเผ็ดกลางทานที่นี่ยำปูไข่ดอง
เห็นไหมแต่เด็กคนเธอ
ยำกุ้งกั้งยำปูม้าหอย
ถ้าทำงานไม่ได้มาคุยพลอย
อืม
พี่เบ้บอกตัวเองเหรอ
อย่าว่าเพื่อนเขาเดี๋ยวเขาเบรกเอา
โอ้ย ขอที่ชื่อ
อันนี้แคชเชียร์ครับวันไหนแคชเชียร์ด้านนี้นะแคชเชียร์
อยู่ไหนอะ
ออเดอร์ด้านนี้ครับ ทีมงานส่วนหน้านะฮะ ทำงานเป็นแข่งขันเป็นทีมนะทีมเวิร์กที่ดีครับ
เตี้ย
แต่ทีเดียวมันก็ไม่เป็นทีเดียวนะพี่เบ้ อันนี้คิวที่เท่าไหร่ ป่านเก้า ตัวถุงมือใส่ค่ะนี่
เอาไป ปูกั้งปูม้าหอย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ มาถ่ายกันหนูก็ได้นะจุดรูปแล้ว
เอ๊ะทำไมไม่ แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวเลอะ
กุ้งกั้ง
เอาไป ทำไมเขาพูดมันมาอย่างเงี้ยเยอะมากเลย พอหยิบใส่หรอ
วางของไม่เคยจะเรียน
สามสิบเสิร์ฟได้ไป
ตามที่นี่ลาได้ยำผักบานขอเป็นรสจัด
ไปสามสิบ
พี่ต้องขยับเข้ามาใกล้ๆหนูอีก ขอบคุณค่ะ
คนนี้ไม่ถ่ายด้วยบ้างครับ ไม่ถ่ายคนนี้บ้างเหรอ <laughs> เออไม่พูดเล่น <laughs> ฮะ
พี่เบเร็ว
ถ่ายน้องเบ้มั่งน้องเบ้สวยสวยน้องเบ้เฮ้ยสวยหรือหล่อวะ ทั้งสองอย่างใช่ไหม
สวย
โอ้นี่นี่อะไรเอ่ยปากบาน
อันนี้เป็นปากบาน
ใช่ใช่
นี่นี่นานๆเจอทีเอามาเอามาโชว์ตรงนี้เลยนะปากบาน ปากบานคือราคาห้าร้อยที่แพงที่สุดในร้านนะแต่ว่าคุ้มครับมาเป็นกะละมังเลยเป็นถาดนะ
ปากบาน สาว
ปากบาน นี่ปากบานปากบาน ทำไมเป็นหมู่คณะเป็นกลุ่มนะแนะนำเมนูนี้นะฮะปากบานนะฮะ
ไปลงมาแล้วใช่ปะ
ดูครับเต็มกะละมังเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ
ทานนี้เลยกลับบ้านคะ เชิญนั่งก่อนเลยค่ะจดเมนูได้ที่โต๊ะเลยนะคะ
กำลังว่างนะครับ
จดเมนูเสร็จเร็วได้ใบใบใบคิวเร็วนะคะ
อย่างไรใช่ปะ
โอ้แม่เจ้าโอ้ยได้ไข่โอ้ทั้งไข่เยี่ยวม้าทั้งไข่
เบ้เดี๋ยว
ไข่เค็ม
เค็มโอ้หลายฟองเลยนะครับ
สีมันไม่เผ็ดเลยอ่ะ
คุ้มเกินคุ้มนะ
อืมสี สีไม่ลด
โอ้ได้ประกอบอีกโอ้โห เดี๋ยวน้องเบ้ยกโชว์ด้วยนะน้องเบ้ยกโชว์หน่อย นี่หุ้ยได้ไข่ด้วยว้าว ได้ไข่ด้วยโอ้โหคุ้ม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 บอกเลยว่าคุ้ม ราดน้ำซอสอีก
ลูกค้าขอเผ็ดเผ็ด
ตกใจคนสวยไง
โอ้โห ราดน้ำขอเป็นเผ็ดด้วยนะขอได้นะได้สามไข่ด้วย
วางไข่ค่ะวางไข่ไม่ได้พี่บุญ พี่เบ้ระวังเออเพราะพี่เบ้วางไม่สวยตอนแรก
เฮ้ยเหรอ
ทำอะไรให้มันเหมือนหน้าตา
ยำจัดหนักเผ็ดเผ็ดล้า
มีจัดหนักอีก มีปากบานอีกโอ้โห
มายกโชว์ดิ
นี่ได้ไข่อีกโอ้ยกโชว์ยกโชว์ ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยนี่ว้าว
สวัสดีค่ะ
ยอดเลยครับนี่โอ้นี่ฮะ
ไปเสิร์ฟได้
สุดยอดเลยครับ
ยำสามไข่
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ